ดูมีหมูจอมวุ่นวายค่ะ แม่เปิดกรงแล้ว มาไหม มีหมูมา มีหมูลูก มาแล้ว ไหน คนไหนมาวุ่นวายอ่ะมามีหมูมา มาแล้วแล้วแล้วมาหาแม่แล้วมีหมูมา มีหมูมา มีหมูมาแล้ว โอเคตั้งหลักก่อนค่ะต้องไปหาหลักบินก่อนนะคะ มีหมูมา มีหมูขา มีหมูมาแล้วลูกแล้วแล้วโอ้โหเห็นไหมคะ ตรงนั้นมันบินไม่ได้ค่ะแม่ตรงนั้นบินไม่ถนัดเลยค่ะ ตรงนั้นบินไม่ถนัดนะคะ บินไม่ถนัดเลยค่ะ บินไม่ถนัดอ่ะไม่มีหมูมีหมูลูก มีหมู มีหมูมาแล้วแล้วมีหมูขา มิมิ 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 มิมิมาแล้วมิมิ มิมิ มิมิมาแล้วแม่เรียกเนี่ย <laughs> ลูกเป็ด ลูกเป็ดขี้เหร่ มันขี้เกียจค่ะ มันอ้วนแล้วมันก็ขี้เกียจค่ะ อ่ะมาใหม่มาแล้วมิมิมา มิมิ มิมิ มิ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 มาเร็วๆลูกมิมิมาเร็วๆมีหมู มาเร็วๆมีหมูมา มีหมูเอาเร็วๆเร็วๆเร็ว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  เราก็เรียกเขาได้อยู่ค่ะ แต่เขาก็จะแค่ขี้เกียจนะคะขี้เกียจบ้าง มาแล้วไม่มีขนมมันก็จะขี้เกียจขี้เกียจหน่อยๆขี้เกียจเยอะเลยแหละ ไปเข้ากรง เข้าไปเข้าบ้านไม่เอาไม่แทะแม่หรอก วุ่นวายเราอะ วุ่นวายอันนี้สาวๆเขาอาบน้ำกันค่ะ อันนี้สาวๆเขาอาบน้ำกัน หนุ่ยพี่ลาลี่ พี่ลาลี่ขนยังไม่แห้งเลย นั่นค่ะ กินหมู คุณหมูเฉิมสวยอยู่ โอ้โหเฉิมสวยใหญ่เลย สวยชมนกชมไม้ชมเพื่อนๆข้างนอก ค่ะ ทุกคน เสริมสวยกันหมดเลย นี่เขาก็เสริมสวยแล้วค่ะ อะไรยายคนนี้ มาหาแม่มา มาแล้วเดซี่มาเดซี่มาแล้ว เดซี่มา มาแล้วค่ะแม่ โอ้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 กงกง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจับเดซี่ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จับเดซี่ก่อนนะคะมา มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อยู่หน้ากรงนี่ค่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะอันไหนมาบินหาแม่สิเดซี่ เดซี่ลูกเดซี่มาเดซี่เดซี่อยู่ไหนอะแม่อยู่ไหนลูกมันจะไปหาพี่ดูมันจะไปหาพี่ ดูมันจะไปหาพี่ เขารักมิมมี่มากนี่ขี้เหร่ขี้เหร่มากขี้เหร่สุดๆขี้เหร่สุดๆเลยผัดขนอยู่นะคะเดซี่ผัดขนอยู่ค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนหรอกค่ะคนเนี้ยนะไม่ดื้อไม่ซน ขนร่วงทั้ง